สบายดีสบายดีพี่น้องมืโอนี้พอกันอีกแล้วกับซองกินแซ่บกินนัวมืโอนี้สิมาตำหม,มากกล้วยกินกันนะพี่น้องเนะาะตำหมากกล้วยทันนีใส่หมากเขือใ <c oughs> ส่หมากเขืออันเครือขื่นนะพี่น้องเนาะใส่หมากนาวมาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำกันเลยเอยอโค้กข้าวกับเกี๊ยวร้อบนะพี่น้องเนาะ เท่น,น้ากอนเลยนี่น้าพี่นังนะอุปกรณ์เฮามักกล้ยปิดต้นปิดสดๆจากต้นเลยนี่พี่นังเอ้กล้วยเฮาเองปลูกเองพี่นังใสม่มหนาวเน่แต่กรบมกเรือขื่นมกเรือขืนอ่นก็ได้สีมะอักมกพริกกระเทียมเฮาเกลือแป้งนัว น้ำตาลครบสูตรนะพี่น้องนะฝังนั้นมาตามน้ำกันเลยใส่บักพีกกระปูเห็ดี่ตามัาคูนี่แหละนะพี่น้องนะ สูตรใทยสูตรล้วสูตรมาคู่กันสูตรเสิร์ฟกับสีไซน้ำตาลสีหวานหวานีสมสมในน้อยนึงใส่ไปเลยประเด็กใส่ตัวนี้ ได้ไปเลยจองหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบวพเพข้าวแจงตืมใหม่ข้ากะาระชิใยส่ปลาแดกตอนน้ำปลาแดกตอน สองตอนพอบริสายไลายนะพี่น้องวางนี้ก่อนกุ้เทากระล่างเรียบร้อยแล้วกับสียำลงโขกเลยตักเสิรก,ก่อน ตำมะกล้ยพี่น้องเอ้แซ่บๆน้ำกันเริ่มันี้กินสมตำสมตอนเที่ยง แล้วมากล้วยฮะน้องเปน้องเนาะ <Okay. S 1> แล้วก็สใส่ไส้ครกเลยใส่ครกเลยจ้าตำกล้วยทันนี้เด้อม,มานีเด้อห<ๆ>ลังจากนั้นแล้วก็สิใส่บักเขือบักเขือคืนบักเขือคืนอ่อนเนาะพี่น้องเนาะใส่ไปเลย แล่สีมา ឡើម្រាប់ពីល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 ់ ขา้าวกระชิ่ตามเลยบะน,นี้ตามมุนมุนเลยเราพี่น้องเนาะจงแซ่บขาตอนใหญ่และมันฝาดถ้าต้องตามมุนมุนให้เขาเลือกับนั้ง làm quất thì nó sẹp sẹp เจียบลอยพี่น้องเอ้ยตำกล้วยแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าแล้วๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อตำก,กล้วยแซ่บๆข้าไก่กะไก่กะคั้นเนาะพี่น้องเนาะ,อะลองเบิกทำใหญ่ๆสุดน้ำน้ำตอนบอกนักนาพร้อมพี่น้องเอ้ย thanh niên ni chả tốt của nó sốt sốt lên Hãy nào ล้ม น้ำนัวค่ะคออือจอะออออออ lôm mày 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 cuội mày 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 im mày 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 สดนางค่ะบกใหน่บกใหน่ใจอิม่มอิ่มก่อนสดนำาำใจแห้งแซ่บนัวว่าหน้าตามาตร้านได้กินได้หนึ่งเธอเกือบเบิดปลาหนุ่มหน่อยหนึ่งน้ำยูรุมที่ ถ่วยถ้วปลาแดงไหมป้าดูถ้วยปะแดงแซ่บเบิ่งเอาถ่วปลาแดงให้กินกระหม่อมสมอกินกระหม่อมสมอ đeo cao và đẹp cao mặc mua ăn nắm đâu ấy à, phải tổ tầm nội phân đó tầm quay nội phân phía nội mà giặt im mặc mua ăn cả sốt suốt chạc nơi đây bơm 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 तॉप <laughs> จอนานมายันเบิดอยู่สดใกำนัลมันเซ็บเลย